将来一定。

Jangan lupa like, share dan subscribe ya! 쇠 e thể t h 可以带那些玩儿鸟，那些什么。 nói thì nhỏ bé làm trời <laughs> rồi không trớ trời อย่างบ้านเราไม่ดีน้อยนะจ๊อยละครก็จบไปแต่ละครก็จบไปแต่ละครก็จบไปแต่ละครก็จบไปแ่ละครกจบไปต่ละครก็จบไปแะครก็จบไปแต่ะรก็จบไ 自己点了，自己点了，自己点了，好心好黑好心好黑。好

วอร์ริคขนนกที่สวยปุ๊บหล่ไหมไปก่อนไหมห่นผู้ขอน่ไปเพรนปุ๊เงียงกันก้อนเอามัดีนะรอยยห ไปแบบนี้ปะหรือว่าไปแบบนี้ก็มีแล้วจังจัดใส่านันเป็นมุ่งเ็คกันเดี๋ยตัวเดี๋ยบตั้วเราก็สีตัวน่าเราก็เนี้ยฮึฮึเค่น่าจะใช่ละเดี๋ยวสื่อจท่านได้ไหมสื่อจูงาเจเจอะไร <laughs>

Ừ. Đã tội rồi chỗ chả là, ừ. ừ. là đâu chị giống cho xí nữa mà lá cho nó. Cho thật thua kia. Nhìn xe